5 โรคในน้องหมาน้องแมวที่สามารถติดสู่คนได้ มีโรคอะไรบ้าง ความอันตรายมากน้อยแค่ไหน แล้วเราจะป้องกันยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ PETทิพย์ นี่ มาถึง EP 3 แล้วทุกคน EP นี้มาอย่างรวดเร็วมาก เนื่องจากผมขยันจัดๆเหรอ <laughs> โอเค รายการ PETทิพย์ก็จะพูดถึงเรื่องเคล็ดลับที่ไม่ลับเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับ เลี้ยงจริงก็ควรดู คนเลี้ยงทิปก็ควรดูเช่นกันทุกคน EP นี้เนี่ยบอกเลยว่าจะเป็น topic ที่ค่อนข้างแบบน่าสนใจมาก หรือว่าผมคิดเอาเอง <laughs> คือผมคิดว่ามันน่าสนใจเอางี้ดีกว่าสำหรับ topic ในวันนี้ก็คือเรื่อง 5 โรคในน้องหมาน้องแมวที่สามารถติดต่อสู่คนได้ อยากให้ทุกคนรู้ไว้เป็นความรู้เนาะแล้วก็เราจะได้รู้ไว้ว่ามันติดต่อทางไหน แล้ววิธีป้องกันน่ะคือยังไง แล้วเราควรจะระวังอะไรบ้างเวลาแบบไปเล่นกับน้องๆ หรือว่าเลี้ยงน้องๆอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนฟังไว้ไปดูกันเลยครับว่า 5 โรคมีอะไรบ้าง ไปเลย สำหรับโรคแรกนะครับก็คือโรคพิษสุนัขบ้านั่นเอง ซึ่งเป็นโรคที่ยอดฮิตมาก เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยมันมีคำว่าสุนัขอยู่ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้ติดได้เฉพาะหมานะทุกคน คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเกือบทุกชนิดนะทุกคนสามารถติดโรคพิษสุนัขบ้าได้นะ คือไอ้โรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยมันเกิดจากไวรัสชนิดหนึ่งชื่อว่า rabies นะทุกคน ไวรัสอ่ะมันจะเข้าไปอยู่ในน้ำลายของสัตว์ที่เป็นโรคนี้ เพราะฉะนั้นมันจะติดต่อทางน้ำลาย อย่างเช่นการกัดอย่างเงี้ย การกัดนี่คือเบอร์หนึ่งเลยที่แบบว่าติดได้มากที่สุด อย่างที่2ก็คือแบบพวกน้ำลายกระเด็นเข้าตาเข้าปากเข้าแผล และอีกอย่างหนึ่งก็คือการข่วนทุกคน คือบางทีอ่ะน้องหมาน้องแมวมีอุปนิสัยที่แบบเลียเท้าตัวเองแหลบแหลบอย่างเงี้ย <laughs> มันก็จะมีไวรัสเข้าไปติดอยู่ที่เท้าไง แล้วพอมันมาข่วนเราปุ๊บมีแผลไวรัสเข้าแผลไปเลย ก็สามารถติดได้เช่นกัน และคือความน่ากลัวของโรคนี้คือมันจะติดเชื้อเข้าไปในระบบประสาททุกคนแล้วก็ขึ้นไปสู่สมองเลย มีอาการเกร็งทางกล้ามเนื้อแบบควบคุมอะไรไม่ได้ นอนเฉยๆนอนเป็นผักเลย แล้วก็แบบกรามแข็งค้างน้ำลายฟูมปากกินอาหารไม่ได้ ถึงขั้นชักและเสียชีวิตได้เลยทุกคน ซึ่งโอ้โหโอกาสการเสียชีวิตนะถ้าเกิดสมมติว่าติดเข้าระบบประสาทแล้วนะ โอกาสการเสียชีวิตเนี่ยแทบ 100% เลยคือแบบโอ้โหคือถ้าเป็นแล้วตายแน่เอางี้ดีกว่า ประเด็นก็คือมันไม่มียารักษาแล้วก็ไม่มีวิธีการรักษาด้วยทุกคน แต่ทุกคนไม่ต้องตกใจ มันมีวิธีป้องกันอยู่ก็คือการทำวัคซีนนั่นเอง วัคซีนของโรคนี้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากๆ เรียกว่าแทบจะ 100% เลย ผมยกตัวอย่างก็ได้ คือถ้าเกิดสมมติว่าเราเคยทำวัคซีนแล้วอ่ะ แล้วเราโดนน้องหมาน้องแมวกัดปุ๊บ แล้วไปหาหมอคนเนี่ยเขาอาจจะ booster วัคซีนให้เราอีกสักเข็มหนึ่งหรือ2เข็ม แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่เคยทำเลยเนี่ยเขาจะฉีดเซรุ่มให้เราก็คือเรียกว่า HRIG นะ ซึ่งย่อมาจาก Human Rabies Immunoglobulin นะ ซึ่งแบบมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างราคาสูงมากทุกคน คือมันแพงมากเทียบกับวัคซีนเข็มละแบบหลักร้อยอะไรเงี้ย ผมแนะนำนะว่าแบบคนที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมว หรือว่าแบบสัมผัสน้องหมาน้องแมวบ่อยๆอย่างเงี้ย ก็ควรจะทำไว้เพราะโรคนี้มันอันตรายจริงๆ สำหรับโรคที่2นะครับก็คือโรคเชื้อราบนผิวหนังนั่นเองหรือว่าโรค dermatophyte หรือว่า ringworm นั่นเองโรคนี้ติดได้ทั้งหมาทั้งแมวนะแต่ว่าจะเด่นๆในน้องแมวเลยอย่างเช่นก็คือมีวงแดงๆอยู่ตรงคออะไรเงี้ย <laughs> วิธีการติดต่อของมันอ่ะก็คือมันติดต่อผ่านการสัมผัสอย่างเช่นสมมติว่าเราไปกอดหรือว่าเล่นกับน้องแมวเอาน้องแมวมาคอเคลียร์เรางุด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 อย่างเงี้ยมันก็สามารถติดได้แล้วทุกคนถ้าน้องแมวตัวนั้นอ่ะเป็นเชื้อราบนผิวหนังอยู่อะไรเงี้ยซึ่งบางทีเราไม่เห็นนะเพราะว่ามันอยู่ใต้ขนไงซึ่งถ้าช่วงนั้นเรามีร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยเราก็จิตใจแจ่มใสอะไรเงี้ยเราก็อาจจะแบบว่า ฉันไม่ติดกันหรอกแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าช่วงนั้นเราแบบมีความเครียดมีความเศร้าๆแล้วก็ภูมิตกเสร็จปุ๊บเราก็จะสามารถติดเชื้อราได้อย่างง่ายดายทุกคนง่ายดายมากๆจริงๆแล้วโรคเนี้ยมันค่อนข้างไม่ได้อันตรายมากนะแต่ว่ามันน่ารำคาญนะทุกคนมันแบบมันจะคัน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 ยิ่งเกาก็ยิ่งคันยิ่งคันก็ยิ่งลามซึ่งแล้วก็ใช้เวลารักษานานมาก 2-3 เดือนเลยทุกคนทั้งคนทั้งแมวเลยนะสำหรับวิธีการป้องกันนะครับก็คือหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับตัวน้องที่เป็นโรคเชื้อราทุกคนแต่ทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยก็นอนเขาน่ารักแบบว่ามันอดใจไม่ไหวอ่ะง่ายๆก็คือเราอาจจะไม่ต้องเล่นเยอะมากอ่ะเล่นนิดๆหน่อยๆพอแล้วก็แบบว่าไปอาบน้ำชำระร่างกายให้เรียบร้อยล้างมือทุกครั้งหลังจากเล่นอะไรอย่างเงี้ยควรจะทำให้เขาแห้งตลอดเวลาก็คือแบบเราเป่าขนให้แห้งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราอาจจะต้องป้องกันที่สิ่งแวดล้อมด้วยอย่างเช่นพื้นบ้านของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาน้ำยาทำความสะอาดที่สามารถฆ่าเชื้อราได้มาทำความสะอาดพื้นบ้านของเราบ่อยๆเราจะได้แบบว่าโอกาสติดน้อยลงมากๆแล้วก็ปลอดภัยกับเราและน้องแมวด้วยครับผม สำหรับโรคที่3แล้วทุกคนก็ชื่อว่าโรค cat scratch disease นะทุกคนหรือว่าโรคแมวข่วนนั่นเองทุกคนบอกว่าอ่ะแมวข่วนแล้วยังไงล่ะก็แค่ข่วนแล้วก็เจ็บก็แค่นั้นเองไม่ใช่เหรอ <laughs> มันไม่ใช่แค่นั้นทุกคนโรคแมวข่วนที่ว่าเนี้ยมันเกิดจากเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งทุกคนชื่อว่า Bartonella henselae แบคทีเรียตัวนี้มันจะติดต่อมาหาแมวจากหมัดอีกทีนึงคือหมัดแล้วไปแมวแมวแล้วมาเราตามชื่อโรคแมวข่วนก็ติดจากการข่วนใช่ไหมซึ่งแบบว่าในน้องแมวอ่ะมันไม่ได้แสดงอาการอะไรทุกคนคือน้องแมวอาจจะเป็นน้องแมวปกติเลยอะไรเงี้ยพอมันข่วนเราปุ๊บอาการมันมาออกที่เรา <laughs> คือคนซวยอ่ะคือเราน้องแมวไม่เป็นไรคืออาการที่เราจะเห็นได้นะทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าเรายังแข็งแรงดีอยู่มันอาจจะเป็นแค่ตุ่มแดงๆผื่นแดงๆหรือว่าเป็นไข้แล้วก็ต่อมน้ำเหลืองโตอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ที่จะเห็นก็คือต่อมน้ำเหลืองใต้รักแร้โตถ้าเกิดสมมติว่าเราร่างกายไม่แข็งแรงภูมิคุ้มกันเราบกพร่องหรือว่าไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยมันอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนไปที่ระบบต่างๆของร่างกายได้ซึ่งก็อันตรายมากๆนะทุกคนดังนั้นวิธีการป้องกันที่ง่ายที่สุดก็คือระวังไม่ให้แมวข่วนโดนโอ้โห กับปั้นทุบดินมากถ้าเกิดสมมติว่าเราโดนข่วนให้ทำความสะอาดแผลล้างแผลอะไรให้เรียบร้อยให้สะอาดเลยนะทุกคนกำจัดเห็บหมัดให้น้องแมวเป็นประจำไอ้โรคเนี้ยมันติดจากหมัดมาสู่แมวแมวมาสู่เราใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเรากำจัดหมัดออกไปจบถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเริ่มมีอาการว่าหลังจากแมวข่วนฉันมีอาการอย่างที่ว่านี้มีต่อมน้ำเหลืองโตอะไรเงี้ยก็ให้รีบไปหาคุณหมอนะทุกคนเพราะฉะนั้นระวังตัวกันด้วยโรคนี้ก็ไม่ใช่ขี้ๆนะทุกคนอันตรายเหมือนกัน สำหรับโรคที่4นะทุกคนก็คือโรคฉี่หนูนั่นเองโรคนี้มาในธีมเดียวกับพิษสุนัขบ้าเป๊ะๆเลยคือมันฉี่หนูใช่ไหมมันไม่ใช่หนูนะที่ติดได้อะคือมันติดได้ทุกอันเลยคือไอ้โรคเนี้ยมันเกิดจากแบคทีเรียที่ชื่อว่า leptospira นะทุกคนซึ่งสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมักจะติดมาจากการที่แบบเฮ้ยไปสัมผัสเชื้อในสิ่งแวดล้อมหรือว่ามูลของสัตว์อื่นในสิ่งแวดล้อมไอ้เชื้อที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมอ่ะมันก็เกิดจากการที่สัตว์ตัวอื่นมาปัสสาวะหรืออุจจาระไว้อะไรเงี้ยพอน้องหมาน้องแมวเราติดโรคนี้มาใช่ไหมน้องหมาน้องแมวเราก็จะอุจจาระหรือปัสสาวะออกมาเราก็อาจจะไปสัมผัสเชื้อตรงนั้นได้อาจจะติดเข้าไปตามบาดแผลหรือว่าเราก็จับอุจจาระปุ๊บจับปัสสาวะปุ๊บแล้วก็ไปหยิบของกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเราก็กินขี้เข้าไปด้วย <laughs> อะไรอย่างนั้นหรือแม้ว่าเราอาจจะมีบาดแผลที่พื้นแล้วไปเดินตามน้ำขังอย่างเงี้ยเราก็อาจจะติดได้เหมือนกันทุกคนสำหรับความรุนแรงของโรคนี้นะมันก็จะแตกต่างกันไปนะก็คือมันอาจจะแบบไม่แสดงอาการเลยก็ได้คือไม่มีอาการอะไรเลยก็ได้จนกระทั่งไปถึงแบบปวดกล้ามเนื้อต่อมน้ำเหลืองโตแบบกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบปอดอักเสบตับวายไตวายแล้วก็แบบเสียชีวิตได้เลยทุกคนสำหรับวิธีป้องกันโรคนี้นะครับก็คือให้พยายามแบบกำจัดของเสียของน้องๆอ่ะบ่อยๆเป็นประจำอย่าพยายามใช้มือเปล่าทุกคนทำยังไงก็ได้ให้มันสะอาดที่สุดอ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าพยายามพาน้องหมาน้องแมวของเราหรือว่าตัวเราเองเนี่ยไปเดินที่น้ำขังหรือว่าที่สกปรกอะไรเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่ารู้สึกว่าป่วยปุ๊บหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยก็ให้รีบไปหาหมอเลยเพราะว่ามันเป็นโรคที่ค่อนข้างอันตรายนะทุกคน สำหรับโรคต่อมานะครับก็คือโรค toxoplasmosis นะทุกคนหรือว่าโรคขี้แมวขึ้นสมองนั่นเองโดยโรคนี้นะทุกคนเกิดจากโปรโตซัวชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า toxoplasma gondii นะซึ่งโปรโตซัวชนิดนี้มันจะปนเปื้อนออกมากับอุจจาระของน้องแมวคือจริงๆหมาก็สามารถเจอได้นะแต่ว่าหลักๆอ่ะคือมันจะเจอในน้องแมวแมวที่ติดเชื้อนี้อยู่เนี่ยมันจะไม่แสดงอาการทุกคนแต่ว่ามันสามารถปล่อยเชื้อออกมาในอุจจาระมันได้เมื่อคนเราไปสัมผัสอุจจาระมันหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถติดโรคนี้ได้ทุกคนสำหรับอาการของโรคนี้นะทุกคนก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงอ่ะอาจจะไม่เป็นไรแต่ว่าโรคนี้มันค่อนข้างเอฟเฟกต์มากๆกับคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องรวมทั้งเด็กและก็คนท้องด้วยนะทุกคนซึ่งอาการที่พบเนี่ยก็จะแบบปวดหัวมีไข้ปวดเมื่อยตามตัวต่อมน้ำเหลืองโตแล้วก็เยื่อหุ้มสมองอักเสบแล้วก็ที่สำคัญคือคนที่ท้องอยู่เนี่ยแท้งได้เลยคือแบบโอ้โหอันตรายอันตรายเลยแล้วก็เพื่อความ safe เนาะก็คือคนที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือว่าคนท้องเนี่ยให้หลีกเลี่ยงการสัมผัสน้องแมวเลยหรือว่าสัมผัสอุจจาระน้องแมวอะไรเงี้ยก็จะทำให้เราปลอดภัยจากโรคนี้ครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับ 5 โรคในน้องหมาน้องแมวที่สามารถติดสู่คนได้เนาะก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีอีกหลายโรคเลยทุกคนแต่ว่าเราอาจจะพูดหมดในวันนี้ไม่ได้ไงเพราะว่ามันจะเป็นชั่วโมง <laughs> เพราะฉะนั้นเอาแค่นี้แหละสำหรับวันนี้ข้อคิดเลยนะก็คือทุกคนพยายามรักษาความสะอาดแล้วก็แบบหลังจากเล่นกับน้องหมาน้องแมวหรือว่าแบบทำความสะอาดอุจจาระน้องหมาน้องแมวเนี่ยก็คือให้ล้างมือให้สะอาดอยากให้ทุกคนระวังตัวนะครับเพราะว่าแต่ละโรคมันอันตรายมากๆแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่า เรารู้สึกว่าเหมือนจะมีอาการขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ให้ไปพบคุณหมอเลยดีกว่า ก่อนจะจากกันไปวันนี้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Nengnn ด้วยนะครับ ส่วนใครอยากให้เน่งทำเรื่องอะไรอีก อยากรู้ข้อมูลอะไรอีก ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วย เดี๋ยวเน่งจะมาอ่านแล้วก็จะทำอันไหนให้ได้บ้างดี อันไหนทุกคนดูสนใจอะไรเงี้ยก็ฝากด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า วันนี้ PETทิพย์ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย